เฉพาะหลังคานะครับสองแสนสี่ หลังคานะครับสองแสนสี่ สองแสนสี่หมื่นบาท ความหนาของหลังคาก็ หก เซนติเมตรนะครับ หกเซนติเมตรหลังคาเขาจะมี สองชั้นครับ ด้านในปรุด้วย ไอ้โฟม โฟมนะครับโฟมกันความร้อนนะครับ ซึ่งโฟมของเขาก็จะไม่ ลามไฟนะครับถามว่าติดไหมก็ติดเหมือนกันแต่ไม่ไม่ลุกลาม ไม่รุนแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆนะครับ หลังคาของเขานี่ก็จะมีอยู่สามขนาดนะครับ ขนาดความหนา สิบเซน สิบเซนก็ตกไปราคาเม็ดละ แปดร้อยห้าสิบ หกเซนตกไปเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็สามเซนตกไปห้าร้อยห้าสิบนะครับให้เราตัดสินใจเลือก ขนาดเอาเองนะครับว่าจะใช้ความหนาเท่าไหร่งบเยอะก็ใช้แบบสิบ สิบเซนเลยก็ได้ครับเพราะว่าหนึ่งมันยิ่งนั้นยิ่งทำให้ ให้บ้านเราเย็นมากกว่าหกเซนนะครับเพราะว่ามันหนามากครับสิบเซนหนาและหนักด้วย เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ล็อกละสี่สี่เป็นสิบสองนะเอ้ย สิบสองเมตรนะครับ หน้าผมสิบสองเมตร ดูวิธีประกอบของเขานะครับ ก่อนที่เราจะเนี่ยใส่ครอบ มันจะมีครอบด้านหน้านะครับที่เป็นสีฟ้าเนี่ย ครอบเรามีกันนกนะครับ เราใส่พัน เราใส่หลังคาเสร็จ ทั้งแถบแล้วแล้วก็เราก่อนที่เราใส่ครอบเราต้องเจาะ เอามีดมาเฉาะนะครับเฉาะร่องเฉาะร่องโฟมด้านบนนะครับ ยาว ยาวจากฝั่งนี้ ไปถึงขอบนู้นเลยนะครับเฉาะเฉาะเพื่อจะเอา ครอบนะครอบครอบหลังคายัดเข้าไปเสียบเข้าไปในรูนะครับก่อนที่เราจะยิง สกรูหรืออีเวตที่ทางร้านให้มานะครับ ไม่งั้นเราจะเข้าไม่ได้นะครับ ครอบนะ เพราะว่าเขาอัดมันแน่นครับ มันมันไม่ไม่มีช่องไม่มีช่องให้เรา ได้เสียบ ครอบเข้าไปได้เลยครับนอกจากเราจะเฉาะ เดี๋ยวให้ดูดูครอบก่อนครับ นี่ครอบของผมก็ยังไม่ได้ใส่ครับที่เหลืออยู่นี่คือครอบครับ ครอบครับที่ให้มาเป็นอย่างนี้นะครับ ครอบ ครอบเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาใส่เราก็ใส่ไป ยัดเข้าไป ครอบ ใส่ไปอย่างนี้นะครับใส่ ใส่นะครับใส่ด้านบนนี่คือด้านล่างด้านล่าง ด้านล่างคือตัวนี้นะครับเนี่ย ต้องใส่อย่างนี้นะครับใส่เนี่ยเอาด้านสั้น มันจะไม่นอก มันจะมีนะครับเนี่ยด้านสั้นไว้ ไว้ด้านบนนะครับ ถ้าเราเฉาะร่องเสร็จมันก็จะสวมเข้าไปได้ครับอันนี้คือด้านข้างล่างมันจะ ด้านล่างของครอบนะครับจะอยู่ ช่วงนี้นะครับครอบ ครอบครับ สว่างเกินไป เดี๋ยวให้ไปดูฝั่งนู้นดีกว่าครับ ตรงช่วงลงรถผมดีกว่า ครอบครับ ใส่ไปครับ ครับมาดูฝั่งนี้ก่อน อันนี้อันนี้กรณีที่ เหล็กยื่นของผมนะครับเหล็กยื่นลงมานี่ก็ยื่น จากหัวเสามาเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้หลังคานี่ผมสั่งมาเกินมันเลย เผื่อไว้เยอะครับเนี่ย แผ่นครึ่งแผ่นเลยครับ มันเกินมาครึ่งแผ่นผมเลย ไม่ให้ช่างตัดออกครับ เพราะว่า แผ่นของเขาแข็งอยู่แล้วครับมันแข็ง ไม่ชัดเลยกลางวัน สูงกว่า นะครับ ของผมนะครับฝั่งนี้ แผ่นหลังคาเหลือเยอะครับ ผมก็ไม่เอาออกไว้อย่างนี้เลยครับไม่เป็นไร แต่เราต้องยึดน็อต ด้านบนในตั้งแต่หัวเหล็ก ทุกรอนเลยครับ เหล็กเฉพาะน็อตของผมในข้างบนนี่ พันกว่าตัวนะครับ น็อตจับนะครับยิงแบบประเภทแบบถี่ยิบเลยครับ ให้เขาเป็นแผ่นเดียวกันแล้วก็ป้องกัน ป้องกันแรงลมนะครับ ก็ การ ยึดแผ่นหลังคาให้เป็น เห็นไหมเนาะ ให้เป็นแผ่นเดียวกันนะครับ เนี่ยครับเนี่ยสกรูเห็นสกรูนะครับ ผมมันก็ความกว้างของเขาผมก็ให้ช่าง ใช้สิบเซนเลยนะครับ ไม้มันทัดมาวัดให้คนละคนให้คนละอันเลยสิบเซน มันก็จะได้ขนาดเท่ากันครับ เหตุผลที่ผมใช้ตัวอีเวตยิงไอตัวไอสกรูยิงแทนอีเวตเพราะว่าหนึ่ง เรา ไม่ต้องใช้ ดอกสว่านนำนะครับยิงนำก่อนถึงเอาอีเวตยิงเข้าไป สองอีเวตถ้ายิงผิดแล้วถ้าเรา กดเสร็จเรียบร้อยแล้วมันมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ นอกจาก คือมันจะเสียไปเลยไอ้ยางสกรูนี่เราสามารถที่จะ คลายแล้วก็ขันเข้าไปใหม่ได้ครับ ต้องยึดทุกแผ่นครับทุกแผ่นให้เป็นแผ่นเดียวกันครับเป็นเนื้อเดียวกันเพื่อ ป้องกันเขาเรียกอะไรกันฉุก เพื่อนเพื่อนอีก อ๋อ ซูมกว้างกันไปครับ ให้ดูครับ ช่องเนี้ยช่องระหว่างเหล็กนี้นะครับเหล็กสองเหล็กเหล็กเนี้ยคานตอนนี้ครับ คือผมแค่สี่เมตรครับ แต่ของเขานี่สามารถรับน้ำหนักได้กว้างห้าเมตรนะครับ ต่อต่อต่อคานนะครับคานหนึ่งครับคือขยับไป ห้าเมตรเราเขาก็สามารถรับน้ำหนักได้สี่ห้าร้อยกิโลนะครับ อันนี้ของผมช่องนี้ก็สี่เมตรนะครับ เอาเสมอหัวเสาเลยครับเนี่ยหัวเสาเนี่ย พูดง่ายหัวเสานะครับสี่เมตร คือขนาดความกว้างของเขาคือ สิบเซน สิบเซนติเมตร ก็จะรับน้ำหนักได้ <coughs> ต่อช่องหนึ่งคือห้าเมตร แล้วก็ไอ อะไรนะ แผ่นหกเซนติเมตรก็สามารถรับได้ช่องหนึ่งก็ ห้าห้าเมตรเหมือนกันครับเช่นกันกับอันสิบเมตรแต่ถ้าขนาดสามเมตรก็ ความกว้างของ เหล็กแปก็คือประมาณแค่สองเมตรห้าสิบนะครับต่อช่องหนึ่ง เพราะของเขามันจะบางไอ้ตัวนั้นมันจะบางครับ นี่ด้านบนของผมนะครับผมจะให้ดูทำแบบนี้นะครับ ครับ ใช้เหล็กของผมก็ใช้เหล็ก หน้าสี่สี่คูณสี่เลยครับ โดยปกติแล้วทางบริษัทแนะนำให้ใช้แค่ เหล็ก ไอ้ตัวสี่สี่คูณสองนะครับ แต่ผมก็บ้านผมมันอยู่ กลางทุ่งนะใช้ทุ่งนาหน่อยกลางทุ่งเลยแหละพูดง่ายๆ ผมก็กลัว กลัว เกี่ยวกับลมนะครับกลัวลมแล้วก็เลยใช้เหล็ก ที่มันใหญ่ขึ้นและหนาแข็งแรงขึ้นเพื่อ ไม่เกิดการโยกการส่ายการบิดนะครับ อันนี้ก็รองบประมาณปีหน้านะครับได้ทุทำต่ออันนี้ผมก็จะใช้ โครงการคิดไว้คือจะใช้แผ่นฝาปิงปองนะครับมาปิดมากั้น ช่องนี้ช่องนี้ เฉพาะด้านในนี้ผมจะใช้แผ่นฝาปิงปองครับด้านนอกว่าจะใช้อิฐมอนแดงครับ ก่อให้รอบก่อน ครับประมาณนี้แหละครับ บ้านของผมมีสาม step นะครับสี่ step step มุกหน้ามุก โรงรถ โรงนอนใหญ่แล้วก็ข้างนี้ เป็นสาม step สี่ step นะครับ ความสูงของผมก็นี่ครับจากเสานี่ก็ สามสามเมตรแล้วครับขึ้นไปอีก เมตรห้าสิบนะครับ เป็นสี่เมตรห้าสิบ ที่แรกผมว่าจะให้เอาต่ำๆถ้าต่ำถ้าเราทำต่ำก็ต้องลดเสาตาม เราต้องลดเสาตามขนาดลงไปเลยครับเป็นเป็น ให้ตามตามองศานะครับให้มันต่ำลงไปนะครับ ให้เป็นแนวขังไอ้อะไรเขาเรียกอะไรนะ แนวองศาที่แนวลาดนะครับที่น้ำสามารถที่มันจะไหลสะดวกขึ้น อันนี้ผมก็เลยให้ช่างเขาก็เลยว่าถ้าให้ทำอย่างนั้นมันต้องลด ลดตั้งแต่เสา เสาสุดเสาเสาสุดท้ายให้ลดให้ต่ำลงแล้วก็ตามยกสูงตามขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามขนาดขึ้นไปครับอันนั้นคือจะใช้เหล็ก เหล็กรัดหัวเสาได้เลยครับไม่ต้อง ไม่ต้องมาตั้งอย่างของผมนะครับเนี่ย ผมยิงใส่เงี้ยเลย ถ้าอย่าง ที่ผมว่า มันก็จะใช้เหล็กไม่เยอะครับมันไม่ต้องใช้เหล็กต่อขึ้นไปข้างบนอีก ดั้งขึ้นมานะครับให้มัน ให้มันเป็นอะไร ให้มันลาดนะครับ ผมก็ประมาณนี่แหละครับสี่ ความลาดของเขาก็ประมาณ สี่สิบองศานะครับ ความลาดให้น้ำไหลนะครับถ้าไม่ถ้าเรา เอาไว้ ต่ำกว่านั้นมันก็น้ำมันจะ ไหลช้านะครับไหลไม่เร็วมันอาจจะรั่วซึมเข้ากับ รอยต่อรอยเชื่อมกันก็ได้นะครับ ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับถ้า ท่านใดสงสัย ตรงไหนก็ สอบถามมาได้ครับสิ่งไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับให้กำลังใจ กับทุกท่านที่กำลังคิดจะสร้างบ้านนะครับเป็นทางเลือก ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือผมยืนตรงนี้คือ อากาศเย็นมากเลยครับเย็นเย็นกว่าอยู่ข้างนอกครับ ข้างนอกตอนนี้สุริข้างนอกนี่ประมาณ ข้างนอกมองไปก็ประมาณอยู่สามสิบเจ็ด สามสิบแปดองศานะครับ สามสิบแปด สามสิบเก้าองศา อยู่ตรงนี้นี่ สัมผัสได้เลยครับว่าอุณหภูมิต่างกันมากแตกต่างกันเลยครับ อยู่ประมาณสามสิบสาม สามสิบสี่ครับไม่เกินนี้ครับแต่ตกเย็นมาเนี่ยมันก็ อุณหภูมิประมาณ ผมคิดว่าคงต่ำกว่าสามสิบละเย็นละ เนาะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ